สวัสดีค่ะ ก็สิมากินกันเลยนะคะ ข้าว มีข้าวนะคะ ข้าวเจ้า ง่ายๆ เหมือนไปโรงเรียน บ่ห่อข้าวนะคะ นี่ค่ะ ไส้กรอกอิสานนะคะ น่ากินไหมจ๊ะ ให้เบิ่งแล้วนะคะ ว่ากินอะไร บางทีมันไม่ได้ให้เห็นจานหมดทุกที่นะจ๊ะ อย่างนั้นอย่าบ่นกันนะจ๊ะ เพราะว่าบอกหลายครั้งแล้วนะคะ ทำตามสไตล์นะคะ พร้อมยามใดเฮ็ดหยังหม่องใดได้ก็สิเฮ็ดให้นะคะ ไม่ใช่จะ perfect ทุกคลิปนะคะ เพราะว่าบางทีความขี้คร้านของข้อยก็มีเนาะค่ะ ข้อยก็อยากจะอัดให้เจ้าเบิ่ง แต่ว่าสไตล์แม่ไหย่น้อยคือความพร้อมนะคะ พร้อมหม่องใดก็คือเอาหม่องหั้นนะคะ กินไปเลยนะคะ บอกแล้วนะจ๊ะ นี่คือกินไส้กรอกนะคะ เดี๋ยวสิหาว่าเห็นแต่หน้าแล้วก็เห็นแต่ปากงาบๆ กิน ข้อยก็งึดอยู่ดอก หมู่เจ้าคิดจั่งใดอยู่ ก็กินให้เบิ่งอยู่เนาะค่ะ ว่าตักอิหยังใส่ปาก ก็บ่แม่นว่าสิตักอากาศหรือธาตุเนาะเข้าปาก ข้อยก็เลยขี้คร้านสิเมื่อย เมื่อยสิตอบแล้วจักสิว่าจั่งใด กินบ่สนใจละค่ะ เออ ฮ้อน ขิง ปกติเขาจะกินก็ขิงดอง ขิงดองแม่ไหย่น้อยก็เฮ็ดเป็นนะคะ แต่ว่าบ่ดอง แม่ไหย่น้อยมักกินขิงสดมากกว่านะคะ ไส้กรอกแม่ไหย่น้อยซื้อร้านประจำนะคะ เอาซื้อเจ้าประจำนะคะ เป็นคนไทยเฮ็ดนะคะ ถ้าจำบ่ผิดคนสระแก้วหรือว่าจั่งใดนี่แหละ ลืม <laughs> ส้ม แซ่บ พ่อใหญ่กำลังเตรียมจะกินกาแฟนะคะ กินกาแฟส่งแม่ไหย่น้อย ทอด มื้อนี้ ไปโรงเรียนแบบบ่ห่อข้าว ปกติไป 2 โมง 45 มื้อนี้ไป 4 โมง 15 นาทีนะคะ เพราะว่าบ่เรียนยิมนะคะ ปกติก็เป็นคนขี้เกียจเรื่องกีฬาอยู่แล้วนะจ๊ะ ก็เลยบ่เรียน ครูจ่ายเงินให้เป็นรายหัว ค่าเรียนนะคะ เสียงบแต่ข้อยบ่ได้ไปเรียน ข้อยบ่มัก <laughs> เจ้านี้ทำอร่อยถูกใจเปรี้ยวจี๊ด บ่แพงนะค่ะ โลละ 100 เอง โลละ 100 สวีเดนค่ะ คิดซะว่าเกือบ 500 บาท คุ้มค่ากว่าเรามานั่งทำเองนะจ๊ะ ทำไส้กรอกมันก็วุ่นวาย ชายทะเล ผสมเครื่องนะบ่เท่าใดดอกพี่น้อง ล้างไส้เดี๋ยวพี่น้อง ข้อยขี้คร้าน ล้างบ่ดีก็สาบนะคะ อีกอย่างหนึ่ง มันต้องไปซื้อในห้างไส้น่ะ ลางเทื่อก็มี ลางเทื่อก็บ่มี ต้องไปซื้อในแผนกที่เขาขายเนื้อสด ไปถามพนักงานนะคะ ขี้คร้านวุ่นวายกับพ่อใหญ่สา ลาวบ่มักพาเข้าห้างนั่น เลยตัดสินใจซื้อกินเอง จักเพิ่นเป็นอิหยังกับห้างนี่ เพิ่นบ่ค่อยมัก เพิ่นไปแต่ห้างขาประจำเพิ่น แม่น้อยก็เลยขี้คร้านรำคาญนะ พาไปอยู่หั่นเถียงกันเลยขี้คร้าน ไปยามใดทักสีหน้าใส่เฮาแป๊บๆ เลย ครับ เมื่อวานเนี่ย ย่างตกหลุม เจ็บแผล ครูพาไปเบิ่ง หลุมฝังศพคนตาย อยู่โบสถ์ พาไปย่างออกอากาศว่าซั่น ตอนย่างก็โอเคอยู่ เบิ่งนั่นเบิ่งนี่ก็บ่เป็นหยัง เพียบัดขากลับพี้ ครูบ่พาออกทางถนนบัดนี้ พากันย่างลัดป่าบุป่าออกมา ข้างโบสถ์ สิเหลือบ่ แนมบ่เห็นเนาะ ต้นบักแบด ต้นบักลิงมันบังเนาะ ย้านไม้แทงเจ้าของก็ย้านเนาะ ทั้งสิระวังไม้ ทั้งสิระวังหลุม ไว้ สวบ บึ๊บไปแล้ว สิเหลือกลับเข้าห้อง นั่งเบิ่ง โทรทัศน์ รายการเรียนรู้ภาษา ผ่านทีวี เบิ่งหนังนะ เว้ย นั่งอยู่กับว่ามันคนกรีดแผล ว่ามันคนเอามีดแหลม กรีดจืดจืดแผลอยู่ท้อง มา รอดบ่น้อวะ เจ็บเข่า เจ็บเข่า ครูอัน โยคะ มาเอิ้นไปคุยสัมภาษณ์ส่วนตัว สิสอนโยคะออกกำลังกายนะคะ เอิ้นทุกคนแหละค่ะ ถ้ายายเอิ้น ถ้าเอิ้น ถ้าฮอดคิวแม่น้อยไป แม่น้อยเลยบอกว่า ฉันบ่ ก็บอกไปว่าฉันออกกำลังกายแบบใดแบบใด ฉันบ่ต้องการแบบนี้แบบนี้ ทุกคนมีความสามารถแจ้งจุดประสงค์เจ้าของได้นะคะ ก็บอกไป ว่าแม่บ่ต้องการออกกำลังกายที่มันแฮงสำหรับแผล บางทีกัน โยคะท่าบางท่ามันเฮ็ดบ่ได้เด้ เลยบ่เป็นหยัง มันมีหลายอย่างที่เธอต้องการ เหมือนนั่งสมาธิ เหมือนนอนสมาธิ มีในเอิ้นจั่งซี้เนาะ เพราะว่า สามารถ เอา พรมปูแล้วก็นอน เอาผ้าห่มไปนอนห่มแล้วก็เปิดเสียง คนเขาบอกว่า ในภาษาสวีเดน แต่คันแปลภาษาไทยก็ หายใจเข้า หายใจออก เริ่มต้นที่ใจ คิดไป ตอนนี้คิดไป นิ่งๆ ช้าๆ คิดไปตรงสมอง หัว จมูก ตา ปาก ท้อง ขาข้างซ้าย ขาข้างขวา คือ เฮานั่งสมาธิบ้านเฮาแหละพี่น้อง แม่น้อยว่า แบบนี้แม่น้อยมัก เพราะว่ามันได้พักผ่อนสมองแม่น้อยเนาะ คิดตามแล้วก็ สบายสบาย เพิ่นเลยว่า โอเค ต่อไปถ้ามีการออกกำลังกายแบบนี้แม่น้อยก็มีสิทธิ์ ที่ไม่ต้องทำก็ได้ ทำได้เท่าที่ร่างกายตัวเองได้ เพราะว่าพี่น้อยก็แผลยังบ่ได้ดีนะคะ ว่าจะได้เดือนกว่านึงนะคะ แผลผ่าตัด ผ่าหน้าท้องนะคะ ทุกคนคงจะจำได้นะคะ ผ่ามดลูก เอามดลูกออกทางด้านหน้าท้องนะคะ ว่าจะได้ปีนึง โอ้ ว่าจะได้เดือนก็ 3 อาทิตย์นึงนะคะ เฮ็ดหยังหนักบ่ได้ อันเห็นแม่น้อยย่างก้องๆกินข้าวเนี่ย แม่น้อยเป็นตั้งแต่ออกจากห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ออกห้องผ่าตัดปุ๊บก็รายงานข่าวพี่น้องเลยนะคะ ฟื้นจากยาสลบก็ ใช้วิถีชีวิตปกติเลยนะคะ บ่ได้อ่อนแอนะคะ กับชีวิต พี่น้องก็ ลองเอาไปปรับใช้ชีวิตตัวเองนะคะ สำหรับคนที่ป่วยอยู่ เฮ็ดตัวให้อ่อนแอมันก็อ่อนแอ ทำตัวให้สดชื่นมันก็สดชื่นนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วย ยากับหมอซอยเฮาได้แน่นอนค่ะ แต่ว่าสิ่งที่จะซอยเฮาได้ที่สุดคือกำลังใจ กำลังใจได้จากไสคะ กำลังใจก็ได้จากตัวเรานี่แหละ เราไม่ทำ เราไม่ให้กำลังใจตัวเรา แล้วใครจะให้ล่ะคะ ถ้าสมมติว่านั่งถามว่า โอ๊ย ข้อยเป็นอันนั้นอันนี้ รอบนี้หมู่คือบ่ให้กำลังใจ ชีวิตนี้เจ้าหายใจด้วยตัวของเจ้าเองบ่ได้หรอกค่ะ เตรียมตัวตาย <laughs> เพราะว่าหยัง พี่น้องเพื่อนฝูง เพิ่นบ่ได้มีเวลาว่างให้เฮาตลอด บางเทื่อเพิ่นก็บ่ได้ฮู้ข่าวคราวในการเจ็บป่วยเฮา คนเฮามันเจ็บป่วยได้ตลอดเวลานะคะ ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ แม้กระทั่งการเจ็บป่วยเรื้อรัง ซึ่งแม่ไหย่น้อยก็ใช้ชีวิตแบบนี้มา แล้วก็รักษามา ถึงผ่าตัดก็ยังบ่ได้หายนะคะ ก็ยังรักษาอันอื่นต่อไปอยู่ แต่แม่น้อยก็ใช้ชีวิตของแม่น้อยตัวคนเดียวนะคะ บ่ให้ลูกมาวุ่นวายนำ บอกแค่ลูกว่า ตอนนี้แม่ผ่าตัดนะ ตอนนี้แม่รู้สึกอาการไม่ดี แต่ว่าแม่ก็โอเคอยู่ แค่นั้น กำจัดพี่น้องแม่น้อยก็ไม่ได้ส่งข่าวนะคะ ไม่ได้ส่งข่าวนะคะ ย้ำนะคะว่าไม่ได้ส่งข่าวเลย ใช้ชีวิตตัวเองเลยนะคะ เพราะว่าคนเราทุกคนต่างมีวิถีชีวิตเป็นของตัวเอง บางทีเพิ่นก็อ่านพ้อในหน้าเฟซ พี่น้องแม่น้อยก็มีอยู่ในเฟซนะคะ เพิ่นก็อ่านพ้อในหน้าเฟซก็จบไป บ่ต้องอิหยังมากมาย คนเรามันจะต้องยืนให้ได้ด้วยตีน รู้จักบ่คะ บ่แม่นขาซื่อๆนะคะ ตีน ด้วยตีนตัวเอง และกำลังและจิตใจของตัวเอง ตราบใดที่คุณจะเอาสมองและจิตใจของคนอื่นน่ะ มาสร้างพลังให้ตัวเองน่ะ ไม่มีทาง เจ้าเจ็บ เจ้าปวด เจ้าหนาว เจ้าบ่มีกิน เจ้าต้องเฮ็ดให้ได้ด้วยตีนโต ด้วยโตของเจ้า แล้วก็ด้วยตีนของเจ้า ด้วยมือของเจ้านะคะ ดังนั้นคนที่ป่วยอยู่ ลุกขึ้นมาค่ะ อย่าอ่อนแอ คนที่อ่อนแอ คือคนที่รอที่จะเผาตัวเอง ถ้าคิดจะรอเผาตัวเองก็ บอกเขาไปเลยค่ะ ว่าสิเฮ็ดศพจักมื้อ สิให้เขาเอิ้นพระจักองค์ สิให้เขาเฮ็ดอิหยังกับเขาอยู่ในงานศพเจ้าของ ก็บอกไปเลยค่ะ เขียนไปเลยนะคะ คันบ่มีคนสั่งก็เขียนไปเลยนะคะ บ่ต้องลุกขึ้นมาสู้หรอกค่ะ เตรียมตัวตายได้เลยค่ะ นะคะ นี่คือความคิดของแม่ไหย่น้อยนะคะ คนเรามันคิดไม่เหมือนกันก็จริง แต่ลองเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดในคำบอกของแม่ไหย่น้อยลองไปคิดเบิ่งนะคะ เพราะแม่ไหย่น้อยก็ยืนอยู่ด้วยตีนของเจ้าของ มือของเจ้าของ ลมหายใจของตัวเองจริงๆ กำลังใจที่เพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้ มันคือกำไรนะจ๊ะ มันบ่แม่นต้นทุน ต้นทุนจริงๆ คือตัวคุณ ใจคุณ มือคุณ สมองคุณ และตีนของคุณเท่านั้นที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะจ๊ะ ลองเก็บเอาไปคิดดู เดี๋ยวก็จะกินต่อนะคะ เหลือนิดเดียว ด้วยรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ